ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนกลับมาเจอกับเชมกันอีกครั้งนะคะ กับช่องชาชาเอมค่ะ คลิปวิดีโอของเชมในวันนี้เชมก็จะมาแกะกล่องรีวิวรองเท้า sneaker คู่ใหม่ล่าสุดของเชมนะคะ จากแบรนด์ Nike ค่ะ ซึ่งรุ่นที่เชมเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมตลอดกาลนะคะ ที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็คงจะมีกันอยู่เนาะแต่สำหรับเชมเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะ นั่นก็คือรุ่น Air Force One Fontanka ค่ะ ซึ่งเขาก็ออกมาด้วยกันหลากหลายสีหลายลายเนาะ เดี๋ยวจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรและมีรายละเอียดอย่างไร เพื่อนๆรอติดตามชมนะคะ แต่ยังไงก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าใครเพิ่งเข้ามาชมคลิปของเชมเป็นครั้งแรกเลยวันนี้เนี่ย ก็อย่าลืมช่วยเชมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเชมกันก่อนด้วยเนาะ เอาละค่ะทุกคนมาเริ่มกันเลยนะคะ นี่ก็เป็นกล่องนะคะรองเท้า Nike เต้เด นะคะ ด้านหน้ากล่องก็จะเขียนว่า Nike Air Force One เนาะ คู่นี้นะคะชะเอมเลือกเป็นไซส์ 5.5 มานะคะ ปกติแล้วเนี่ยชะเอมจะใส่รองเท้าเบอร์ 6 นะคะ หรือว่า 36 เนาะ ถ้าเป็นรองเท้า sneaker ของ Nike นะคะ เราต้องเลือกเป็นไซส์ 5.5 นะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะ run big เนาะ เพื่อที่เพื่อนๆนะคะ จะได้เลือกไซส์ที่ถูกต้องชะเอมก็นะคะ นี่หา size chart มาให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเช็คกันก่อนที่จะไปซื้อรองเท้า sneaker ของ Nike กันได้นะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาแกะกล่องดูข้างในกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ว่ารองเท้า Nike Air Force One Fontanka ของชะเอมเนี่ยจะมีหน้าตาอย่างไรบ้าง เต้เดนี่ เปิดมาข้างในนะคะเขาก็จะเป็นกระดาษเอ้ยทุกคน กระดาษเขาเก๋มากเลยอะไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าเนี่ยแต่ชะเอมโชว์ให้ดูนะคะ กระดาษเขาเป็นลายดาวอะทุกคนแล้วก็เป็นแบบนูนๆด้วยนะคะเนี่ยเก๋มากเดี๋ยวเรามาเปิดข้างในดูกันนะคะ เต้เด ว้าว สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลยอ่ะเขาก็จะมีแผ่นนะคะ เป็นยางแบบนี้เนาะ เป็นแบบยางแบบซิลิโคนนะ ตรงเนี่ยแท็กสีเขียวนะคะ แล้วก็ตรงโลโก้ Nike อันเล็กก็เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ Nike อันใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสีส้มเนาะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้ ด้านข้างก็จะมีแบบ detail เป็นลายเส้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลายของรุ่น Fontanka อยู่แล้วเนาะ และนี่ก็มีปั๊มนะคะ เขียนด้านข้างตรงนี้ อันนี้เป็นส่วนของรองเท้าข้างขวานะคะ ในส่วนของรองเท้าข้างซ้าย นี่ข้างหน้าก็เหมือนกันนะคะเป็นแท็กสีเขียวส่วนด้านข้างนะคะก็จะเป็น Nike อันเล็กสีม่วงอันใหญ่สีชมพูนะคะซึ่งด้านหลังของรองเท้านะคะก็จะเป็นสีส้มสะท้อนแสงแบบนี้นะคะแล้วก็มีลาย headphone นะคะยิ้มอยู่แล้วก็ตาเป็นรูปดาวแบบนี้นะคะน่ารักมากๆสิ่งที่ชะเอมชอบมากที่สุดนะในการตัดสินใจเลือกลายนี้มานะคะเพราะว่านี่เลยค่ะทุกคน เขาจะแถมเป็นซองแบบนี้นะคะซึ่งทุกคู่นะคะถ้าเพื่อนๆซื้อรุ่นนี้มาเนี่ยต้อง make sure นะว่าได้ซองอันนี้ด้วยนะคะเหมือนกับว่าเพื่อนๆสามารถที่จะแบบตกแต่งนะดีไซน์ของรองเท้ารุ่นนี้นะคะเป็นสไตล์ของเพื่อนๆเองเลยนะคะนี่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเขาแถมอะไรมาบ้างเปิดเข้ามาข้างใน ขอเป็นอันนี้ก่อนนะคะนี่เขาก็จะเป็นโลโก้ Nike นะคะมีด้วยกันทั้งหมดอีก3อันเนาะรวมกับที่ติดอยู่ที่รองเท้านะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด5สีนะคะก็จะเป็นนี่เลยสีชมพูนะคะสีส้มแล้วก็สีม่วงนะคะสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะคะนี่ แบบนี้นะคะสำหรับโลโก้ Nike อันใหญ่สำหรับ Nike อันเล็กก็มาด้วยกันทั้งหมด5สีเหมือนกันนะคะก็จะมีสีชมพูที่ติดอยู่ในรองเท้านะคะแล้วก็สีม่วงสีส้มนะคะสีฟ้าสีเขียวมา5สีเหมือนกับโลโก้ Nike อันใหญ่เลยนะคะส่วนป้ายด้านหลังนะคะก็จะมาด้วยกัน6ชิ้นเลยนะทุกคน หลังรองเท้านะคะสีส้มเนาะสีม่วงนะคะสีฟ้า สีชมพูนะคะแล้วก็สีเขียวจะมา2ชิ้นนะคะก็เป็นนี่ สีเขียวที่เป็นลาย headphone แบบนี้นะคะแล้วก็สีเขียวแบบเคลียร์แบบนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีหมุดนะคะของ Nike อีก10อันด้วยกันนะคะเนี่ย ซึ่งหมุดอันนี้นะคะก็จะเอามาใส่ ตรงที่เป็นน็อต สีเงินเงินตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากจะถอดออกลองเปลี่ยนสีเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าถอดง่ายไหมโอ้ถอดง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนเนี่ยอย่างเช่นเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะคะนี่ค่ะทุกคน ง่ายดายมากๆนะคะนี่เป็นสีส้มเป็นโลโก้ Nike แบบนี้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ถอดออกไปได้นะคะทุกคนทุกอย่างคือแบบถอดออกได้หมดเลยนะเนี่ยก็จะเป็นแบบคลีนๆแบบนี้เลยเนาะแต่ว่ามันก็จะมีหมุดตรงนี้อยู่ซึ่งถอดออกไม่ได้นะคะเนี่ย ก็จะเป็น clean แบบนี้ นี่นะคะขาวๆเทาๆนะคู่นี้อ่ะในส่วนต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในรองเท้ากันดีกว่านะคะว่ามีดีไซน์เป็นอย่างไร นี่ด้านในนะคะทุกคนนี่ ตรงด้านหลังเชือกนะคะเขาก็จะเป็น สองชั้นนะคะ มีชั้นหนึ่งที่เป็นผ้าแบบนี้นะชั้นนอก แล้วก็เป็นลายโลโก้ Nike เขียวม่วงชมพูนะคะ ส่วนชั้นที่2เนี่ยก็จะเป็นป้ายนะเขียนว่า Nike Air Force One นะคะ เป็นแบบผ้าหนังกลัดนะคะ ส่วนแผ่นรองเท้านะคะก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นผ้าเนาะแล้วก็ปั๊มลาย Nike นะคะ แล้วก็เป็นป้าย Nike อยู่ฝั่งนี้นะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดของขนาดรองเท้านะคะ ส่วนพื้นรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นแบบเคลียร์ๆใสๆแบบนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ คู่นี้นะคะเชมคิดว่ายังมีขายอยู่นะคะเชมซื้อมาจาก nike.com นะคะที่อเมริกา ราคาคู่นี้นะคะจะอยู่ที่ 110 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ ราคา before tax เนาะเชมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้มีที่เมืองไทยหรือเปล่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเชมลองใส่ให้ทุกคนดูว่ามันจะน่ารักเก๋ไก๋มากแค่ไหนค่ะ เอาละค่ะทุกคนก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการแกะกล่องรีวิวรองเท้า sneaker คู่ใหม่ของเชเอมเนาะหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังมองหารองเท้า sneaker น่ารักน่ารักแบบนี้อยู่นะคะ ถ้าใครชื่นชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ ส่วนเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปของเชเอมเป็นครั้งแรกเลย ยังไงก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเชเอมกันด้วยเนาะแล้วเราจะได้มาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาพูดคุยกับเชเอมหรือว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับรองเท้า sneaker คู่นี้นะคะ หรืออยากจะให้เชเอมทำคลิปอะไรยังไงแบบไหนเนี่ย ก็สามารถที่จะ leave comment มาคุยกันได้ข้างล่างนี้เลยละค่ะ ยังไงวันนี้เชมต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย